เคยคิดกันไหมคะว่า คนเราจะทำอะไรบ้าๆ ได้ถึงขนาดไหนเพื่อจะจีบคนที่ชอบ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวสุดป่วน จากการ์ตูนสั้น ล่าท้าผีในแดงบอย The Series กันครับ บอกเลยว่าเป็นส่วนผสมระหว่างความฮากับความหลอนที่ โอ้โห ลงตัวสุดๆ
ใช่เลยครับ เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันก็เริ่มมาจากคำถามง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ มันเป็นแรงผลักดันให้ตัวเอกของเราตัดสินใจทำภารกิจที่จะบ้าบิ่นก็ใช่ หรือจะเรียกว่าไม่มีใครเขาทำกัน ก็ไม่ผิดเลยครับ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยกับภารกิจพิชิตใจ มาดูกันดีกว่าครับว่า ไอ้แผนการสุดเพี้ยนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง
และนี่แหละครับคำตอบของแดง แผงจีบสาวที่ต้องอุทานเลยว่า คิดได้ไงเนี่ย คืออาสาไปถ่ายคลิปล่าท้าผีที่โรงพยาบาลร้าง เพื่ออะไรนะหรอครับ ก็เพื่อเอาไปให้จอยดูไงครับ เป็นของขวัญแบบ Special Edition ดูได้แค่คนเดียวเท่านั้น โอ้โห โรแมนติกซะไม่มี
แต่ก็นั่นล่ะครับ ผ่านที่ดูสุดจะโรแมนติกในหัวของแดง พอมาเจอกับความจริงจากปากเพื่อนซี้อย่างบอย มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ละครับ คนบ้าอะไรวะ จีบสาวด้วยคลิปล่าผี ไม่ไปเว้ย คือปฏิเสธแบบไม่ต้องคิดเลย เสียงแข็งโป๊ก ไม่มีเยื่อใยใด ๆ ทั้งสิ้น
ตามสไตล์บอยเลยครับ งัดมาทุกข้ออ้างเท่าที่สมองจะคิดออกและ ขี้เกียจจะอยู่บ้านเล่นเกม เดี๋ยวแม่ด่า หนักสุดคือโกหกว่าน้องชายตัวเองร่างกายอ่อนแอ คือทำทุกอย่างจริง ๆ ครับ เพื่อที่จะไม่ต้องไปเสี่ยงกับเรื่องพรรค์นี้
แต่สุดท้ายก็ต้องจนมุมครับ เมื่อแดงงัดไม้ตายสุดท้ายออกมา ทวงบุญคุณ ด้วยอะไรนั่นเหรอครับ ยางลบรูปกบสมัยป .หนึ่ง โห เรื่องคอขาดบาดตายขนาดนี้ลืมกันลงได้ยังไงล่ะครับ สุดท้ายบอยก็เลยต้องยอมไปแบบเอ่อจำใจสุด
และแล้วการเดินทางสู่ดินแดนร้างก็เริ่มต้นขึ้นครับสองเพื่อนซี้มุ่งหน้าสู่โรงพยาบาลร้าง บอกเลยว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยบรรยากาศมันจะเริ่มมีทั้งความหลอนและความฮาปนกันไปแบบแยกไม่ออกเลย
ๆ พอไปถึงที่หมายจริง ๆ เท่านั้นแหละ โอ้โห สภาพของแดงนี่คือตรงข้ามกับคำพูดแบบคนละเรื่องเลยครับ ปากก็บอกว่าเขาเรียกว่าซันสู้เว้ย แต่พอหันไปดูสภาพตัวนี่สั่นอย่างกับเจ้าเข้า แถมที่คอก็คือจัดเต็มครับ พระมาเป็นพวงเลย
แน่นอนว่าเพื่อนซี้อย่างบอยก็ไม่พลาดที่จะแซะกลับครับ งั้นนิมนต์พระบนคอเอ็งไปเก็บไว้ที่รถข้าเลย ใส่มาซะเต็มคอแบบนี้ ผีคงจะออกมาให้เอ็งถ่ายอยู่หรอก ประโยคนี้คือชัดเลยครับว่า ลึกๆแล้วแดงน่ะกลัวขนาดไหน ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนคิดเรื่องทั้งหมดแท้ๆ
แต่ที่พีคกว่านั้นอีกนะครับ คือด้วยความที่กลัวจัด กลัวจนไม่กล้าพูดคำว่าผีออกมาตรงๆ แดงก็เลยตั้งกฎขึ้นมาใหม่ครับ ว่าให้เรียกสิ่งนั้นว่าก๋วยเตี๋ยวแทน ใช่ครับฟังไม่ผิดก๋วยเตี๋ยว คือจะไปล่าก๋วยเตี๋ยวกันที่โรงพยาบาลร้าง เอาเข้าไป
เอาละครับ การเผชิญหน้าไม่คาดฝัน เรื่องราวมันกำลังจะเข้มข้นขึ้นไปอีกครับ เมื่อการสำรวจของทั้งคู่เนี่ยกำลังจะไปเจอกับคำเตือนปริศนา ที่จะทำให้ทุกอย่างน่ากลัวขึ้นอีกหลายเท่าเลย
คือระหว่างที่กำลังเดินสำรวจกันอยู่ในความมืด บรรยากาศเงียบๆวังเวงเวง จู่ๆทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงของใครบางคนดังขึ้นมาครับทำเอาต้องหยุดกลึกด้วยความตกใจเลย
เสียงนั้นเตือนว่า อย่าขึ้นไปชั้นสี่นะ แน่นอนครับ พอห้ามเหมือนยิ่งยุคำถามในใจมันก็เลยเกิดขึ้นมาทันทีทำไมเหรอครับ มันมีอะไรอยู่บนนั้นกันแน่ แล้วเจ้าของเสียงก็เผยตัวครับ เป็นชายชราปริศนาที่โผล่ออกมาจากความมืด พร้อมกับคำเตือนที่ว่า ชั้นนั้นมีสิ่งที่อันตรายมากอยู่ พ่อหนุ่มรีบพาเพื่อนออกไปเถอะ โห ฟังแค่นี้ก็ขนลุกแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งคำเตือนนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลย
คือถึงในใจจะอยากรู้แค่ไหนนะครับ แต่พอเจอคำเตือนกันแบบตรงๆขนาดนี้ ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจว่า โอเค เชื่อก็ได้ งั้นเราจบการสำรวจกันแค่ที่ชั้น สาม พอ และการตัดสินใจนี้เองครับ ที่กำลังจะนำพวกเขาไปสู่จุดพีคที่สุดของเรื่อง
และแล้วก็มาถึงภัยร้ายในความมืด นี่คือจุดที่ตื่นเต้นที่สุดของเรื่องแล้วครับ การเผชิญหน้าที่นำไปสู่ความโกลาหลและการวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต แล้วฉากไล่ล่าที่วุ่นวายที่สุดก็เริ่มขึ้นครับ เริ่มจากที่ชั้น สาม บอยตาดีไปเห็นร่างคนในชุดคนไข้ ถือไม้ท่อนหนึ่งยืนอยู่ เท่านั้นล่ะครับ บอยสติแตกเลย ลากแดงที่ยังงงๆอยู่ วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต แต่ร่างนั้นก็วิ่งไล่ตามลงบันไดมาติดๆเลยครับ แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ร่างปริศนานั่นดันสะดุดล้มกลิ้งตกบันไดไปเอง และจังหวะเดียวกันนั้นเองครับ ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุพอดี และในที่สุด ความจริงทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยจากปากของตำรวจนี้แหละครับ ด้วยประโยคเดียวที่เปลี่ยนเรื่องราวทั้งหมด แบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลย สรุปก็คือ ไอ้ที่วิ่งหนีกันมาป่าราบเมื่อกี้ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่ผีอย่างที่กลัวกัน แต่เป็นคนจริง ๆ ครับ คนไข้ที่เขาเตือนกันนั่นแหละว่าเป็นตัวอันตราย โอ้โห เรียกว่าหนีผี แต่ดันมาเจอของจริง เอาละครับ หลังจากผ่านค่ำคืนสุดวายป่วงมาได้ เรามาดูบทสรุปของการล่าท้าผีครั้งนี้กันดีกว่า ว่าสุดท้ายแล้ว เรื่องทั้งหมดมันจบลงยังไง แล้วผลลัพธ์ของภารกิจนี้เป็นยังไงนะหรอครับ ก็มาดูกันเลย เริ่มที่แดง เป้าหมายคืออยากทำคลิปไปอวดสาว ผลลัพธ์คือล้มเหลวไม่เป็นท่าครับ ได้มาแค่คลิปเบลอๆกับเสียงกรี๊ดของตัวเองล้วนๆ ส่วนบอยที่แค่อยากจะนอนเล่นเกมสบายๆอยู่บ้าน ก็ล้มเหลวเหมือนกันครับ เพราะโดนลากมาวิ่งหนีตายซะงั้น สรุปคือ พัง พังทั้งคู่ครับ
ภารกิจพิชิตใจครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะล้มเหลวโดยสิ้นเชิงแล้วนะครับ ยังทิ้งท้ายด้วยการที่คนต้นคิดอย่างแดง กลัวจนไม่กล้าอยู่คนเดียว ถึงขั้นต้องไปขอนอนค้างที่บ้านบอยเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าเสียฟอร์มแบบสุดๆ ไปเลย เรื่องราวทั้งหมดนี้เลยทิ้งท้ายไว้ด้วยคำพูดของตำรวจ ที่มันเป็นบทสรุปแก่นของเรื่องทั้งหมดเอาไว้อย่างดีเลยครับว่า ที่น่ากลัวกับผีก็คือคนนี่แหละ เออ มันก็จริงนะครับ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่า สุดท้ายแล้วอะไรกันแน่ที่มันน่ากลัวกว่า ระหว่างอันตรายที่เราจินตนาการสร้างมันขึ้นมาเองในหัว กับอันตรายจริง ๆ ที่เราไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะต้องเจอ